สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มางานอนุรักษ์น้ำโลกเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
อ๋ออย่างนี้ได้เลยใช่ไหม ครับก็ยินดีมากๆครับผมว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ เขาเรียกว่าเป็นหนึ่งในวันที่ทำให้คนแบบตระหนักมากขึ้นเกี่ยวกับความสำคัญของน้ำจริงๆอะทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าสำคัญยังไงแต่ว่าพอมีวันนี้ขึ้นมาเนี่ยคนก็จะเรียกว่าอะไรดีอะมันเป็นการสร้างแรงกระเพื่อมอย่างหนึ่งในการที่ให้ทุกคนหันมาดูแลรักษาน้ำใน part ที่ตัวเองสามารถทำได้
แล้วเราพี่เตมีวิธีแบบแนะนำแบบแฟนๆอนุรักษ์น้ำไง
ใช่ก็อย่างที่ได้บอกไปครับคืออย่างของเราเงี้ยเราก็สามารถทำได้ในระดับแบบเขาเรียกว่าอะไรครัวเรือนนะก็คือแบบเริ่มที่ตัวเองอย่างละเล็กทีละเล็กทีละน้อยก็คือการแบบใช้น้ำเท่าที่จำเป็นปิดน้ำเมื่อไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็หลายๆคนแบบเขาเรียกว่าบางทีเราชินกับการใช้น้ำแบบเหมือนแบบเราเปิดค้างไว้เปิดอะไรเงี้ยเวลาแปรงฟันอาบน้ำอย่างเงี้ยบางทีตอนที่เราแบบไม่ได้ใช้จริงๆเราก็ปิดแล้วค่อยเปิดใหม่ก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนไหนที่เรา reuse ได้เราก็ reuse นะครับอย่างเช่นการแบบเราซักผ้าเราอะไรเงี้ยเราก็เอาน้ำไปรดน้ำต้นไม้ต่อ
ปกติในชีวิตประจำวันเนี่ยเป็นคนแบบอนุรักษ์น้ำไงประหยัดน้ำอะไรอย่างงี้
เนี่ยคือเรายิ่งเราโตขึ้นเราตระหนักมากขึ้นเงี้ยเราก็จะแบบพยายามอันไหนที่เรารู้สึกว่าเออมันทำได้เราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดอะไรเงี้ย ใช่เองก็เข้าใจตอนเด็กๆบางทีเราก็จะแบบไม่ทันได้คิดแต่เด็กสมัยนี้ผมว่าเขามีความตระหนักเรื่องสิ่งแวดล้อมมากกว่าคนยุคเราเยอะอะไรเงี้ยครับผมว่าก็ทุกคนน่าจะแบบร่วมกันช่วยกันได้ดีในเรื่องของการประหยัดน้ำ
งั้นช่วย รณรงค์ให้แฟนคลับมา อนุรักษ์น้ำด้วยกัน
เนี่ยแหละครับก็อยากให้ทุกคนนะครับก็ ทั้งอนุรักษ์น้ำก็คือแบบรักษาแหล่งน้ำไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำแล้วก็ใช้น้ำเท่าที่จำเป็นจริงๆนะครับปิดน้ำไม่ได้ใช้นะครับแล้วก็ใช้น้ำให้คุ้มค่าที่สุดนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมนะครับดื่มน้ำให้ครบด้วยเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยถ้าจะสุขภาพดีก็มีน้ำเป็นส่วนประกอบสำคัญมากๆเหมือนกัน
ดื่มน้ำให้ครบวันละ8 ชั่วโมงหรือ8 แก้วคะ
<laughs> แปดแก้วดีกว่าครับ8 ชั่วโมงเดี๋ยวบวม
ถามถึงคอนที่กำลังจะเกิดขึ้นหน่อยเมลูก้าค่ะใกล้จะขายบัตรแล้วเป็นไงตื่นเต้นไหม
อุ๊ย ดูตื่นเต้นปะ
อันนี้ความจริงอะความจริง
ตื่นเต้นเกินนะ ครับก็ตื่นเต้นครับเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะ ได้เข้าไปประชุมเกี่ยวกับคอนเสิร์ตด้วยกันแล้ว สี่คนเมื่อประมาณ2 วันที่แล้วครับ
เรามีแบบเตรียมธีมคิดธีมไว้อะไรอย่างงี้อย่างคอนเสิร์ต
ผมว่า
ออกมาจะโชว์แบบไหน
อยากให้เป็นแบบ อันนี้คือธีมของเรายังไม่บอกนะเพราะเดี๋ยวรอดูกันวันจริงแต่ว่าคนที่มาทุกคนเนี่ยอยากให้แบบ หลุดโลกนิดนึง <laughs> อยากให้แบบทุกคนเต็มที่จัดเต็มนิดนึงครับ
เพราะว่าเห็นธีมคอนเสิร์ตของเมลูก้าเนี่ยจะเป็นแบบแนวแบบแฟนตาซีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่นี่น้องในค่ายแบบผู้หญิงนะก็ทักมาบอกแล้วว่าเดี๋ยวหนูจะใส่ชุดเซเลอร์มูนมา
อืมอย่างของพี่เจเนี่ยมีแบบคิดธีมแบบการ์ตูนอะไรอย่างงี้ไหม
น้องแจม ก็ การ์ตูนยังไม่มีครับแต่มีมากกว่าการ์ตูนอีก <laughs> เดี๋ยวเรารอดูแล้วกันว่าจะเป็นอะไร
เราจะมีโชว์แบบพิเศษแบบเหนือความคาดหมายใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ครับ เป็นโชว์ที่ผมว่ามันเท่าที่คุยคุยกันมาก็มีแบบครบทุกรสครบทุกแนวเลยจริงๆอะไรเงี้ย ใช่เพราะว่าเราสี่คนเนี่ยคือแบบก็เป็นเหมือนเน้นเป็นสายแบบวาไรตี้เลยมากกว่าเราถนัดด้านนี้อะไรเงี้ยเราก็จะอาจจะแบบไปด้านนี้ให้สนุกสนุก joy ๆกันไปเลยเลย
แล้วเราไม่เน้นขายหล่อแล้วเดี๋ยวนี้เราเน้นขายแบบที่ขายขำเลยเหรอ
เฮ้ยใครบอก วันนี้ออกจะหล่อ
ถามถึงเรื่องซีรีส์แฟนแมนแฟนแมนนิดนึงที่กำลัง on อยู่กระแสตอบรับดีมากเลยเป็นไงบ้างคะพี่เตได้เช็ค
<laughs> ครับผม ครับ
feedback
ก็โอ้ยดีมากเลยครับก็ได้เป็นครั้งแรกที่ได้เล่นเป็นแบบสองตัวละครครับก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามนะครับจบไปแล้วเป็นแบบเป็นซีรีส์สั้นๆ6ตอนครับผมก็จริงๆอ่ะตอนนี้ถ้าใครยังไม่ดูสามารถดูย้อนหลังได้นะครับทาง True ID ครับ
แล้วเรื่องนี้ขายหล่อหรือขายขำคะ
ขายหล่อครับขายหล่อยืนยันว่าขายหล่อครับ
อันไม่มีแบบขำตลกอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม
แบบบางคนเขาก็ขำตรงที่ผมไม่ต้อง <laughs> แต่ว่า ส่วนตัวขายหล่อ
เห็นมีแบบซีนที่แบบว่าได้จูบกับนางเอกด้วยเป็นยังไงบ้างซีนนั้นเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหม
ก็ได้จูบครับ <laughs> อ๋อเป็นยังไงบ้าง
อ่าใช่
ใช่เอ้ยก็เขินกันนะเพราะจริงๆผมกับมะปรางอ่ะเรารู้จักกันเป็น feel แบบเหมือนเพื่อนรุ่นน้องในมหาลัยมานานมากๆแล้วอาจจะแบบไม่ได้ทำงานด้วยกันบ่อยแต่นี่เป็นครั้งแรกที่ได้แบบวนมาทำงานเป็นคู่แบบคู่หลักกันจริงๆอะไรเงี้ยก็พอต้องมาแบบเล่นแบบฉากอย่างเงี้ยแบบมีแบบ love scene อะไรก็เลยมีความแบบ ด้วยความสนิทกันมันจะเออมันจะตอนแรกก็เขินอะไรหลังๆก็ไม่ละอะไรเงี้ย
เขินไหม อ่า ก็ชินกับเขาไปแล้วอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ครับหมายถึงว่าทั้งหมดไม่อาจจะไม่ใช่แค่ฉากจูบเป็นฉากโรแมนติกฉากอะไรเงี้ยก็จะมีความแบบด้วยความที่เราเล่นเรียกกันแบบเขาเรียกสนิทสนมนิดนึงอะไรเงี้ยพอต้องมา แบบเขาเรียกหวานหวานกันมากๆมันก็จะแบบมีเอ๊ะเอ๊ะนิดนึงอะไรเงี้ย
แล้วในเรื่องนี้จะเห็นบทแบบพี่เตแบบในบทบาทใหม่ๆอีกไหม มีบทแปลกๆนอกเหนือจากที่
อยากเห็นแบบไหนอีกครับ
on ไปแล้วไหม
มีผมว่ามีก็เอ้ยเดี๋ยวล่าสุดเดี๋ยวกำลังจะมีใน Midnight Museum ฝากติดตามด้วยนะครับเป็นซีรีส์ของทาง GMMTV เหมือนกันครับ
อ๋อก็คือพี่เตจะได้ไปรับเชิญออกงาน
ใช่ไปรับเชิญเรื่อง Midnight Museum ครับก็ week หน้าน่าจะได้ดูแล้ว
จะได้รับบทเป็น character แบบไหนคะในเรื่องในเทียบ
อะไรนะครับ อ่อนหวานครับอ่อนหวาน
อ่อนหวานเป็นผู้ชายอ่อนโยน
<laughs>
แล้วทำไมต้องข้ามข่าวเหมือนพี่เต
อ่ะต้องรอติดตามเดี๋ยวบอกเดี๋ยวก็เป็นงาน spoil ต้องรอติดตามเลย
อ่าถามถึง pilot ของ เชอรี่ ใกล้จะ on แล้วหรือยังคะ
ทุกคนตอนนี้ทุกคนอยากให้ on มากๆเลยแต่ว่าก็เนี่ยครับเราก็ต้องทำตามขั้นตอนนะคือแบบทุกอย่างมันมี process ของมันเลย ก็หวังว่าจะได้ on เร็วๆนี้ครับ
อีกนานแค่ไหนแฟนๆจะได้ชม
ส่งร่วมกันส่งจิตกัน ร่วมกันส่งจิตภาวนามาแล้วกันนะ
ส่งกระแสจิตไปให้
ส่งสายจิตครับให้ทาง <laughs> ญี่ปุ่นแล้วก็จริงๆมันเราทำงานร่วมกันหลายทางเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีการใช้แบบเขาเรียกเวลามากกว่าปกตินิดนึงเลยครับ
อ่ะถามถึงแพลนฮอกไกโดนิดนึงเขาเป็นแฟนว่าหวานมากเลยเป็นยังไงบ้าง
ไปมาเหรอ
นี่เป็นแฟนเขาฝากมาถาม
อ๋อฮอกไกโด
ฮอกไกโด
อ๋อนิเซโกะผมอ๋อในที่เดียวกันใช่ไหมอ๋ออ่ะ ใช่ใช่ใช่
เขาบอกทริปหวานมากเลย
สนุกสนุกไม่ได้ว่าแล้วสนุกไปเล่นสกีกันครับ
อืม
ครับ
แล้วชวนกันไปนอกจากเล่นสกีแล้วมีไปช้อปปิ้ง
ไม่ได้ช็อปเลยไม่มีอะไรช็อปเลยคือแบบเหมือนมัน เขาเป็นเมืองที่เหมือน เล่นแทบจะเล่นสกีอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยใช่ก็มีวันที่เล่นสกีไม่ได้ก็เลยถึงต้องมานั่งไลฟ์กันนะเพราะไม่รู้จะไปไหนอะไรเงี้ยเพราะว่ามันไม่มีที่ช้อปปิ้งอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ ก็เลยเล่นสกีทั้งวันแล้ววันนั้นก็นั่งนอนไลฟ์กินข้าวแบบกินเค้กในโรงแรม <laughs> อุตส่าห์ไปถึงญี่ปุ่นไม่ได้ออกไปกินข้าวข้างนอก
เรียกว่าทริปเนี้ยใช้เวลาอยู่กับพี่แบบพี่นิวในห้องนานมากเลยวันที่ฝนตกก็คือไม่ได้ไปไหนเลย
ดีนะไม่ตีกันกลับมา
แล้วเราแบบออกสายแนวตีกันหรือว่าจะออกสายหวานๆบ้างไหม
อ่า อ่าแล้วแต่สภาพอากาศ
<laughs> แล้วแต่สภาพอากาศ
แล้ว แต่ความระดับความหิวด้วย
อ๋อถ้าหิวมากก็คือตีกันน้อย
ก็เป็นกล่องข้าวน้อยค่ะแม่ค่ะเพื่อน
อืมแล้วอย่างนี้จะมีแพลนไปแบบไปเที่ยวทริปอื่นอีกไหมคะ
ตอนนี้ผมรู้สึกว่าต้องพักเที่ยวก่อนเพิ่งไปทริปภูฏานมาแล้วก็มาญี่ปุ่นต่อไปใช่ไหมครับก็หลังจากนี้ต้องรู้สึกว่า
อ่า
ลุยงานแล้วดีกว่าครับก็เดี๋ยวมีไปที่ฮ่องกงครับไปแฟนมีตครับก็อาจจะ เขาเรียกว่า ถือว่าไปเที่ยวในตัวแล้วกันครับ
เราจะมีแบบ ภาพหวานๆมาให้แฟนๆได้รับชมอีกใช่ไหมทริปฮ่องกงนี้
เอ่อจะ
เราจะไปไหว้ขอพรขอได้เลย
เอ้ยเดี๋ยวเขาฮิตเขาเรียกว่าฮอตฮิตใช่ป่ะไหว้พระเดี๋ยวไปไหว้ขอพรครับ
ใช่ ใช่ แล้วเราไม่ขอความรักอีกเหรอพี่เต
ไม่ได้ขอความเอ้ยใครบอกไปขอเรื่องอื่นสิ
แต่เห็นว่าทำงานทุกวันอย่างนี้ไงเอาเงินไปเก็บไว้ที่ไหนอะไรเงี้ย
โอ้โห
ทำงานทุกวันขนาดนี้มีเวลาพักผ่อนหรือเปล่า
ผมเคยยิ้มเหรอ จริงเหรอ โอเคครับเอ้ยจริงเหรอผมรู้สึกผมยิ้มตลอดเวลาแล้วนะ อะไร
เนี่ยทำงานทุกวันขนาดนี้แฟนๆก็ถามว่าเงินไปเก็บไว้ที่ไหน
อ่า ตอนนี้ก็แผนที่ผมมาเป็นคนเริ่มต้นในสามคนออฟกันเอ้ยออฟเตนิวใช่ไหมตอนนี้ผมคนสุดท้ายเลยไม่ได้คือเรื่องบ้านเนี่ยสองคนดูเหมือนแบบ process ไปไกลกว่าผมแล้วอะไรเงี้ยใช่ก็เนี่ยแหละเรื่องผมว่าบ้านก็เป็นแบบหนึ่งในสิ่งที่เราต้องเอาเงินไปทุ่มเยอะอะไรก็อยากเก็บเงินแต่ก็
วางไว้หรือยังทำเล
เอ้ย ยิ้มลืมยิ้ม
บ้านอ่ะ
มีวางแผนไว้หรือยังว่าอยากได้ทำเลแถวไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> อ่าคือผมอะอยากอยู่ในเมืองแต่ว่าสองคนนั้นเขาอยากได้พื้นที่ใหญ่ๆไงก็เลยเหมือนแบบ ความชอบคนละแนวกันผมก็เลยหายากหน่อยเพราะในเมืองมันค่อนข้างหายากเลย
นี่ทำงานทุกวันขนาดนี้พี่เตยังซื้อบ้านไม่ได้อีกเหรอคะ
ยังหาที่ถูกใจไม่ได้เลย
อ๋อแสดงว่ามีเยอะพอสมควรแล้ว
<laughs> เลยนะ
มี
ก็
เงินเก็บเยอะพอสมควรแล้ว
มีพอประมาณนึงแต่ว่าก็ถ้าเทียบว่าต้องใช้ทั้งชีวิตก็ต้องหาอยู่
อ่า
ครับผม
และในอนาคตพี่เตจะมีผลงานอะไรให้แฟนๆรับชมอีกไหมคะ
ก็ ตอนนี้ฝากไปดูแคนแมนใน True ID นะครับจบแล้ว 6 ตอนนะใครที่เป็นสายดูรวดเดียวก็สามารถไปดูได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะมี คอนเสิร์ตเบลูก้าใกล้จะเปิดให้กดบัตรแล้วนะครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับ ก็ที่ Impact Arena ที่พารากอนฮอลล์ครับผมก็เปิดขายบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับผม แล้วก็มีซีรีส์เรื่องCherry Magic กำลังจะเปิดกล้องครับผมฝากด้วยนะครับ พวก <laughs> ผมชอบลืมยิ้มจริงด้วยขอโทษครับ
ค่ะ